แล้วบ่
โอเค
โอเคบ่เมียโอเคผัวบ่โอเค
มันมีคำ มันมีคำตอบเดียว
ว่า
โอเค
โอเคได้แต่คำตอบเดียว แต่แรงบันดาลใจมาจากไสเพลงใสว่าซังเขา หรือว่าเราแชตกับผู้สาวแล้วเมียเขาให้บ่หรือว่าแนวใด
ปีหลายปีแล้ว
โอ้หลายปีแล้ว
มีสี่ปีห้าปี
โอ้ผู้สาวเก่าเราหั้นใด
เออ
ที่เขาแชตมาถามเราหั้นใด
แม่น
เออแล้วเมียเราร้ายติ
แม่น
ได้แรงบันดาลใจมาก็เลยว่าเอาจดเป็นเนื้อเพลงออกมาเลย
แต่งมันจบซะ
เออแต่งเลยให้มันจบเลย
บ่มีเมียยังบ่แล้วเด้นี่
เออเพลงนั่นแหละคันบ่มีเมียบ่แล้วแม่นบ่โอ้มันมีคนซังเด้
มันบ่มีแรงกระตุ้นนะ
เออมันมีแรงแต่งแต่งมาสี่ปีแล้ว แต่งมาสี่ปีพวกเพลงนี้นะ
เออ
โอ้สี่ปีก็หวังว่าเสียสี่ล้านวิวติ
<laughs>
สี่ปีนี่
เกินแล้วมันเกินเป้าแล้วยา
แต่ง แต่งจริงจังเอานี่จักจักเดือนเพลงหรือว่าตั้งสี่ปีเลยสี่ปีได้ครึ่งหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใด
เฮ็ดอ่ะ มันแล้วแต่มันแล้วแต่ทำอิฐกูนะ
เออ แล้วแต่ทำอิฐพู้นแต่ว่าบ่ได้ฮ้องซื่อหาโอกาสฮ้องซื่อ
เออแช่ เออแช่ไว้
โอ
มันมันเป็นตาได้ออกเป็นตาบ่ได้ออกแล้วเพลงนี้นะมันอยู่มัน้หาจังหวะของมันเอง
้ยัง โอ โอ้หาจังหวะที่ว่ามันได้ฟีลว่าเออกำลังฟีลว่าผิดกับ
เออ
ผิดกับผู้สาวเก่าแหน่ที่ว่าไปลมกันหั้นนะเออ
เออก็ฟีลนั่นแหละ
เออฟีลนั้นมันต้องมีที่มาที่ไปในการแต่งเพลงมันต้องมีที่มาที่ไปเดะ
เออ
บ่แม่นว่าอยู่อยู่มันสิเป็นเพลงโลดมันต้องมีประสบการณ์ชีวิตแล้วว่าเอาเรื่องเล่าชีวิตจริงมา
แม่
เพลง
แม่นบ่อาจารย์
อ้าวแม่นแหละใส่ว่าซังเขาลมยังยังลมกับเขาอยู่หั้นนะซังเขาอยู่ยังลมกับเขา
โอ้เว้าปานครูสลาเลยเนาะเว้าเนาะ
บอกเมียว่าซังเขาบอกเมียน่ะเพิ่นบอกเมียว่าเพิ่นน่ะซังเขาแต่เพิ่นน่ะยังแชตกับเขาอยู่นะ เวลาสิขึ้นไปทางนั้นทางนี้อะนะแบบว่าคนเรามันหลายอะนะ
ใช่แน่เลย
คือสิขึ้นไปทางสาละวันเขาก็แชตมาถามหั้นนะบางเทื่อเมียสิบ่เข้าใจหั้นนะ ใส่ว่าซังเขาเพิ่นว่าจริงน่ะบ่แม่นเขาถามซื่อๆว่าสิลงทางใดบ้านใดหั้นนะ คนเรามันหลายว่าซั้นซะ หลายคนแชตหั้นนะมันก็เลยแบบ เมียเป็นผู้สับสนญ้อนหั้นนะ จักแชตมาหยังซื่อๆก็บ่รู้บางเทื่อ มันจั่งเป็นเพลงนี้ได้สร้างโลกโลก ก่อนสิมาเป็นเพลงใสว่าซังเขาน่ะ
ง่ายๆเนาะ
ผู้สาวเก่าแชตมาถามว่าเออลงทางนั้นทางนี้เมียบ่ได้ลงมานำบ่นะแบบนี้ซื่อๆนะเขาถามน่ะ มันก็เลยเป็นเรื่องเพลงเลยนะ เป็นง่ายเพื่อสิมาเป็นเพลงนี้ สี่ปีเพิ่นว่า ผู้สาวหลายคนแชตมาสี่ปีจั่งได้เป็นเพลงนี้
ทีละคนทีละคน
อืม แขวงใดก็มีนะมันยากตัวนี้แหละ สิไปแขวงใดก็มีนะ เขาก็ต้องแชตถามก่อนว่าเมียสิมานำบ่นะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าไสว่าซังเขาหั้นนะ มันก็ต้องตอบตามอัธยาศัยคนดังธรรมดาเคยเคย
ฮ้อนฮ้อน จะไปอยู่แต่สองแต่สองโมงก็ได้ไป มันฮ้อนแห้งเลย
ปลุกเอาแน่
อยากกินเบียร์ เบิร์นบ่เบิร์นกินข้าวนี่แต่หึงให้แล้วปลูกอะไร
ไป วันที่หกนี่มื้อใดมา
รัสเซีย วันที่ สามสิบเออวันที่หนึ่งหมดแล้วอืมบอกมีวันที่สามสิบเลยวันที่หนึ่ง ที่สองกับบุญซ้อนไส้เลยเด้
บุญซอนไซอีก
อืมโรงเรียน
วันที่สองนี้
อืม
บุญประจำปีหั่นล่ะบ่
แม่น
เออ ใครจ้างอืมบุญซอนไซ
เอ้า
วัดบ่ หรือว่า
แม่วัดกับโรงเรียนที่เขาเว้ากันหาเขาหาทุนมาเลย
เออ แล้วเบียร์เขาขายเอาบ่หรือเขาขายเอาเอง
เขาขายเอาเอง
เขาขายเบิด ของเขาจ้างมาแล้วเขาเอาเขาเอาหยังเป็นรายได้ไป
เพราะอันตอนนี้ เขามาประมูลเอางานเขา
เออ เอามาประมูลเอาสื่อ
มัน
เอาลงมาซะเด้อ ว่าแล้ว
ไปส่งมนต์แคนหั้นนะลูก
เป็นอะไรซึ่งแค่
ส่งทหารบ่ได้เห็นหลายเทื่อ
ทรงทหารล่ะ
เออ
มนต์แคนเดี๋ยวนี้ได้
เออ
ตัดเป็นทรง ทหารแหละ
ถ้าก็ส่งทหารก็ได้
บ่
มีแต่เบียร์ซื่อ
อืม
ๆสกินเฮดเลยก็ได้
อันนั้นนั่นบ่ ลองเบิ่งเด้อบัดนี้มันสิตัดมื้อใดแล้วก็บอก เออ ให้เมียตัดให้ skinhead
เขาตัดเป็นมนต์แคนเขาตัดเป็นมนต์ดำเนาะ
เออ มันเป็นหน้าที่ของเจ้าได้กี่บัด ลองผม ลองเบิ่งเสียหายหยัง อย่างน้อยก็ใหม่ซื่อนะ
ใหม่ยังบ่เสียหายอยู่เนาะ
บ่เสียหายเออคนใหม่
องค์ใหม่เนาะ
คนนั้นคนกันเองแหละ คนกันเองเฮ็ดสิมันบ่เสียหายดอก ลองคร่าวๆซื่อๆเดี๋ยวลองไปลองมาเป็นเลยเด้ ลองแล้วว่ากี้
หึ
ลองแล้วว่า
ลองเบิ่งแล้ว
เออลองเบิ่ง
เบิ่งเจ้าเฮ็ดนะ
บ่เจ้าเลยเฮ็ด
อู้
บ่ลองเบิ่งซื่อจะลองเป่าเบิ่งซื่อหน่อยหนึง เป่าเป็นแถวเป็นแถวแล้วก็ใส่เจลไปรวบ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 ไปแล้วนะแล้วสิหวีนำหลัง ลองได้สิเป็นบ่
อันนี้เป็นช่วงผมมุนแขนเลย
เออ ลองได้ซื่อ แล้วส่งไปสาหัวไหม
เดี๋ยวมาลองตัดผมหัวปกเลย
อ๋อ ลองบ่
เด็กผมหลายใส่สเปรย์ใส่อันนี้รัดผมหล่นเลยเนาะ
โอ้โห เป็นจัง
เนี่ยผมเพิ่นยังหล่น
โอ้ คันบ่มีกรรมพันธุ์ก็บ่เป็นหยังดอก จิมมี่สิเว้าอีสานข่อยแม่งคู่มือ
มันหล่นหลาย
บ่เป็นหยังดอกมันหล่นมันขึ้นมาใหม่ลงใหม่ขึ้นคือเก่าแหละ
แต่มันขาดซื่อ
อืมมันฟาดขึ้นมาซื่อ บ่เป็นหยังดอกเราบ่ต้องไปซีเรียสนะมันปลงขึ้นมาใหม่คันว่ามีกรรมพันธุ์หัวล้านหัวแหย่เออบ่ต้องอันนั้นซีเรียสแท้เรื่องนั้น คันว่าบ่มีกรรมพันธุ์เออมีแต่กรรมพันธุ์รวยซื่อๆเออใครอยู่ สบายมีกรรมพันธุ์หัวล้านหัวแหย่ก็ เราต้องตามแหละเฮ็ดแนวใดซะ ผู้หนึ่งต้องมีผู้ตามกรรมพันธุ์น่ะ
หาหมวกไว้ท่าโลดเนาะ
เออหาบ่อนผูกไว้แล้วว่า
ใครอยู่คุมื้อมีบ่อนผูกมันมีบ่อนเฮ็ดอยู่
อืม จะมีติกรรมพันธุ์หัวล้านหัวแหย่เออคือสิบ่มีแล้ว เออ มาลองเมื่อกี้มามา ลองดูลองได้ลองดู เออคันเราบ่เราบ่จี้ใส่หนังหัวก็โอเคนะ
อ่าและต่อไปคือขั้นตอนการไดร์ผมเนาะ อันดับแรกคือฉีดสเปรย์ใส่เหง้าผมก่อนเนาะ เพื่อหยัง เพื่อให้ผมเวลาเป่ามันจะอยู่โตเนาะ มันจะอยู่เลยเนาะ คือมันตั้งขึ้น มันจะตั้งขึ้นเลย มันจะบ่ล้มลงมาคืนเนาะในการฉีดสเปรย์เนาะ อันนี้เลยแล้วก็คือการสอนอ่าเมียเพิ่นเองเนาะ สอนเมียช่างเมียจิมมี่เนาะว่าซั่นซะเนาะ เพื่อว่าเวลาเพิ่นออกงานเนาะ ไปแบบ
เจลไม่ได้ต้องใช้นี่อาจารย์
ต่างประเทศบ่ คือตอนนี้เพิ่นเดินสายทัวร์อยู่ไทยเนาะ
เหนียวไปนี่บ่หรือว่าใส่ใส่ไปได้ก็ได้บ่เฮ็ดนี่ก็ได้
ก็เลยว่าฝึกเมียเพิ่นให้เมียเพิ่นไดร์ผมให้เลยเนาะ เพื่อช่วยกันเนาะว่าซั่นซะเนาะ จัดทรงให้ผัวเนาะ
ตั้งระหว่างยางระว่าง
ทรงทรงอ่า เขาเอิ้นว่าทรง ทรงฮักเมียเนาะ บ่แม่นทรงตีเมียเนาะ ทรงฮักเมียเนาะ ให้เมียเป็นคนจัดให้เนาะ ข้อยก็สอนพื้นฐานคร่าวๆให้ซื่อๆเนาะ เพื่อเวลาไปออกงานอยู่ต่างเมืองต่างแขวงจั่งซี้นะ บ่ได้ให้ช่างด่อนจัดทรงให้เนาะ เพราะปกติเพิ่นสิให้ช่างด่อนจัดทรงให้เนาะ ถ้าว่าออกต่างเมืองต่างแขวงบางเทื่อมันอาจสิบ่สะดวกเนาะ ก็เลยต้องฝึกเมียเพิ่นเนาะ ฝึกเมียเพิ่นสอนเมียเพิ่นให้เมียเพิ่นเป็นคนไดร์เนาะ แล้วก็เป็นคนใส่เจลเนาะ
เอาแต่ตัวนี้
ขั้นตอนการไดร์ก็ดังที่ข้อยได้ อั่น สอนไปเลยเนาะ คร่าวๆไว้ซื่อๆเนาะ ก็คือฉีดสเปรย์ใส่เหง้า หลังจากนั้นเราก็เอามาไดร์จี้จี้ใส่เหง้าผมเนาะ ให้โคนผมตั้งขึ้นเนาะ เวลาจัดทรงมันจะง่ายเนาะ เป่าผมให้มันแห้งเนาะ ให้มันแห้งเลยแหละ บ่เอาหมาดๆ เอาแบบแห้งเลยเลยเนาะ เวลาใส่เจลใส่หยังมันจั่งอยู่ง่ายแห้งไวเนาะ ประมาณนี้
นี่นะเรียนตามเลย
นี่นะเพียนจ้า
แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเนาะก่อนที่จะใส่เจลเนาะ
คุณอะไรตามอีกบ่
เราต้องเช็กเบิ่งว่า อ่าผมนี่เหยียดตรงได้แล้วบ่
ได้บ่ แบบ
อะไรส่งเลยเนาะ
หรือว่ายังมีส่วนงออยู่เนาะ
แล้วแต่ตา
สมมุติว่าส่ำนี้
ขั้นตอนต่อไปเนาะ เราจะมาจัดทรงด้วยเจลของ
เป็นเฮา
ได้ได้ที่
แบรนด์ช่างด่อนเองเนาะ นี่คือแบรนด์ช่างด่อนเนาะ ใส่ประมาณข้อมือหนึ่งเนาะ ตักเอาเต็มข้อมือหนึ่งเนาะ
เข้าก็ดึง
แล้วก็ถูถูถูใส่มือเนาะว่าซั่นซะ แล้วก็ค่อยมาลูบเนาะ อันนี้คือในการจัดทรงมันจะมีแบบจัดแบบแห้ง ก็คือเราจะเน้นสเปรย์หลายกว่าเจลเนาะ ถ้าว่าจัดแบบเปียกจะเน้นเจลหลายกว่าสเปรย์เนาะ อันนี้คือแบบเก็บรอยผมตัวที่มันตกลงมาซื่อเนาะ
ตาเลยเนาะ ตาเลยก็มาได้ใหม่
แล้วเราจะมาล็อกด้วยสเปรย์อีกเทื่อหนึ่ง
บ่ได้ไปไสมื้อนี้
พอมันยังเปื่อนเด้
อันนี้คือทรงตามใจเมียไปเลยเนาะให้เมียเพิ่นเฮ็ดไปเลยเนาะ
ไปล้างมือ เอาผัวไปล้างหัวเลย
ต่างฝึกต่างชอบเนาะ
เทสเทสได้นี่ฮะกับเทสได้นี่ฮะเทื่อละบิดได้นี่ฮะโอ้ยหาเทื่อบ่ได้นี่
ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็เมียเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเนาะ
ยังอีหาเทื่อได้แล้วได้
ก็ต้องทรงตามใจเมียเนาะ
ไป
หาแล้วออกมา
มักบ่มักก็เมียมักก็พอเนาะประมาณนี้เนาะ
สำนี้โอเคบ่สำนี้ โอเคแล้วบ่โอเคบ่เมียโอเคผัวบ่โอเค
มันมีคำ มันมีคำตอบเดียว
ว่า
โอเค
โอเคได้แต่คำตอบเดียว